ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ Line @INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบไปกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมของ eFootball 2024 ให้นะครับ เพราะว่ามีข่าวดีการแจกฟรีเพิ่มเติมมาอีกแล้วนะครับ ก็มีอะไรกันบ้าง เรามาทำการรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับ ก็มาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่รู้กันนี้นะครับว่า วันนี้ทุกคนเป็นวันพฤหัสนะครับ ก็มีการปิดอัปเดตตัวเกมกันเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเปิดอีกทีประมาณช่วงบ่าย3หรือ15นาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทุกคน ตัวเกมนะครับได้มีการเปิดเผยข้อมูลมาแล้วนะครับสำหรับการแจกฟรีในวันนี้ก็คือนี่นะทุกคน เป็น NEYMAR JR New Journey ทุกคนเป็นการแจกฟรี NEYMAR JR การ์ดไฮไลท์นะครับที่เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่มีการแจกฟรีเลโอเนลเมซี่ไปนะครับก็รอบนี้นะครับเป็นการแจกฟรีเนย์มาร์ New Journey นะครับ ก็มีการแจกฟรีเป็นการ์ดไฮไลท์ของเนย์มาร์นะทุกคนเลยก็มีแคมเปญ Objective ก็คือการแจกฟรี 80,000 GP แล้วก็ 20,000 EXP Trading Program นะครับบอกเลยว่าใครที่เข้าเกมหลังจากการอัปเดตวันนี้นะครับก็รับฟรีทันทีเนย์มาร์ JR การ์ดไฮไลท์นั่นเองนะครับก็รอรับกันได้เลยเมื่อเกมเปิดนะครับ ก็มาทำการอัปเดตให้สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข่าวสารของการแจกฟรีคนก็เดี๋ยวเมื่อเกมเปิดนะครับจะมีอะไรเพิ่มเติมก็จะทำการอัปเดตแบบลงรายละเอียดเจาะลึกให้อีกทีแล้วกันนะครับว่ามีอะไรที่เข้ามาใหม่กันบ้างนะครับ ก็รอรับกันได้เลยนะครับสำหรับเนย์มาร์ JR การ์ดไฮไลท์ทุกคนก็รับฟรีกันทุกคนอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนทำการอัปเดตให้สั้นๆนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยเลยกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.